รีวิวเหรียญที่ส่งมาขายค่ะทุกคนมาดูการรีวิวของป้านาถนะคะ แกะกล่องเรียบร้อยค่ะ เพื่อที่จะไม่เสียเวลามารีวิวกันว่าเหรียญไหนรับซื้อเท่าไหร่ค่ะ ส่งมาจาก เอฟ ซี ชาวกทมกทมแหละ ค่ะ เอฟ ซี ที่อยู่แถว อยู่กรุงเทพอยู่ โชคชัยสี่โชคชัยสี่โชคชัย นะคะมามามาดูการรีวิวเหรียญที่ เอฟ ซี ส่งมาขายว่ามีเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่นะคะ จะบอกไปเลยนะคะค่ะ หยิบมาเหรียญไหนจะบอกราคาไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ส่งมาขายป้านาถนะคะ ดูว่ามีเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่บอกไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เหรียญครุฑบาทเหรียญครุฑสิบบาทค่ะเหรียญครุฑสิบบาทสองสีนะคะ ราคาที่ป้านาถรับซื้อคือแปดสิบบาทค่ะ มาหนึ่งเหรียญเนาะก็ได้แปดสิบบาทค่ะครุฑสิบบาทสองสีแปดสิบบาท อะตลับก่อน เหรียญสิบบาทรัชดาสิบบาทเล็กนะคะสิบบาทรัชดาเนี่ยค่ะ รับซื้อเหรียญละสิบบาทรัชดารับซื้ออยู่ที่ราคาเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สวยๆในตลับแบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบถ้าผ่านใช้มาไม่สวยนะคะ ให้ร้อยเดียวค่ะ เหรียญห้าบาทห้าบาทตังทอนที่เป็นบอกว่าให้ดูพศ ดูพศเท่านั้นจริงๆค่ะเหรียญห้าบาทสตังทอนรับตังทอนมาแบบนี้นะคะพลิกดูพศด้านหลังค่ะสองห้าสี่หกนี่เลยค่ะสิบอ่าห้าบาทนะห้าบาทตังทอนสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเหรียญสองห้าสี่หกมาหนึ่งเหรียญได้สองร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยโอ้ ได้เยอะอยู่นะไม่กี่เหรียญเอง เนี่ยค่ะ เนี่ยเจ้านี้เขาส่งมาประมาณนี้เขาก็ส่งมาตลอด เหรียญ หนึ่งสลึง สลึงรัชกาลที่ หก อันนี้เขาเหรียญเขาผ่านใช้เขาสึกเยอะแล้วอะค่ะนะคะเนี่ยเหรียญเหรียญผ่านใช้เหรียญมีความสึกเยอะแต่ก็รับซื้ออยู่ราคาเดิมแหละค่ะเหรียญละแปดสิบบาท เหรียญสลึงรัชกาลที่หกรับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทนะมาดูอันอื่นต่อ เนี่ยค่ะ อ่ะแล้วมีเหรียญต่างประเทศมาด้วยนะคะ เหรียญนี้รับซื้อสองร้อยเหรียญนี้รับซื้อห้าสิบบาทค่ะเหรียญต่างประเทศนะคะเหรียญ เหรียญที่มีค่ามีราคาที่แลกได้หรือว่าที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะก็จะมีราคาจะเป็นราคารับซื้อค่ะแต่ถ้าเป็นเหรียญ สตางค์ย่อยๆนะคะ ก็จะไม่เป็นราคาเนาะเหรียญย่อยๆอะค่ะจะไม่เป็นราคาอันนี้เหรียญสตางค์รูนิกเกิลกับทองแดง สตังรูนิเกิลรับซื้อเหรียญละ แปดบาทสตังรูทองแดงรับซื้อเหรียญละแปดบาทนิเกิลและทองแดงนะคะเหรียญละแปดบาทแต่ถ้าเป็นสตังรูเงินที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะสตังรูเงินรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบบาทนะอันนี้อันนี้ก็เนื้อเงินแท้นะคะเนี่ยค่ะเหรียญแบบนี้ค่ะเนื้อเงินแท้อ่ะเดี๋ยวไปให้ดูเหรียญเนื้อเงินนี่นี่ค่ะเหรียญนี้ก็ผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะเหรียญพวกนี้ค่ะจะมีราคายังไงก็คือ ราคาเงินเขาการันตีอยู่แล้วนะคะเงินเขาก็จะขึ้นลงตามทองสังเกตดูถ้าทองขึ้นนะคะเงินจะขึ้นตาม ราคาราคาเหรียญเงินก็ก็จะมีราคาตามราคาทองค่ะ ราคา ราคาเงินเขาจะอิงตามราคาทอง อุ้ยเหรียญนี้ก็แถมขอบคุณมากเลยที่แถมมานี่นี่นี่ นะดูเหรียญแถมก่อน อันดับแรกของของฟรีของฟรีดูของฟรีก่อนโอ้โหเยอะอยู่นะคะเหรียญนี้ปกติเป็นน่ารับซื้อเนี่ยค่ะ เหรียญห้าบาทซีเรสนะคะ ห้าบาทซีเรสปกติรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทเนี่ยค่ะเหรียญนี้นะคะปกติจะมีราคารับซื้อเจ็ดบาทและอันนี้จะเป็น เออเออ มันไม่ ไม่รู้ว่าประเทศอะไรห้าสิบ ห้าสิบน่าจะเป็นยูโรเนาะ หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ มีดาวมีมีเดือน หนึ่งห้าหนึ่งเก้าค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะอันนี้เขาเขาเขียนมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ เอฟ ซี เขาแถมฟรีขอบคุณมากค่ะโอ้โหน่ารักที่สุดเลยมีการแถมให้ป้านาถด้วย ค่ะ อ่ะป้านาถจะเก็บแยกไว้เนาะของแถมเขาเขาแถมมาเราจะต้องไม่ขายเราจะต้องแยกเอาไว้ แยกไว้ต่างหาก เพราะเขาให้เรามาฟรีเอามาดูเหรียญหนึ่งบาทกันค่ะ อ๋ออันนี้เขาจะรวมมาทั้งหมดสามสิบห้าเหรียญเหรียญนี้จะเป็นอ่า สามสิบห้าเหรียญจะเป็นในราคาเดียวกันค่ะเขาเขาเข้าใจราคาไงคะเขาจึงได้แยกมาเนี่ยแหละค่ะติดตามป้านาถเป็น มานานๆหน่อยนะคะแล้วจะเข้าใจวิธีการขายจะสะดวกค่ะคุณก็จะคิดง่ายป้านาถก็จะง่ายนะคะจะไม่ไม่ต้องลำบากทั้งสองคนแหละทั้งผู้ขายผู้ซื้ออย่างเงี้ยคนนี้เขาเข้าใจเขารู้เลยว่าไม่ได้รับอะไรเท่าไหร่เขาก็ทำรายการมาเสร็จเรียบร้อยนะคะป้านาถก็เช็คเหรียญตามรายการที่เขาทำมาแค่นั้นครบจบโอนเงินเลยค่ะ อันนี้เหรียญซีเกมนะคะอ่าครั้ง ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เขาจะมีสองพศเนาะอันนี้หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์กับหนึ่งเก้าหกหก หนึ่งเก้าหกหกก็คือปีศูนย์เก้า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์คือปีหนึ่งสามนะคะใช่ไหมด้านหน้าหนึ่งสามป่ะ อ่าใช่ สองห้าหนึ่งสาม หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ รับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าตราแผ่นดิน รับซื้อเหรียญละสี่บาท อันนี้เขาเขาราคาเดียวกันเขารวมกันมาค่ะ นะคะ เหรียญอ่าซีเกมนะคะ รับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญสำเร็จการศึกษาจบเส พระบรมจบเส รับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะตาแผ่นดินบอกแล้วซีเกมบอกแล้ว สมเด็จย่าหนึ่งบาทที่ระลึกนะคะ สมเด็จย่ารับซื้อเหรียญละสี่บาทเนี่ยค่ะ บอกแล้วนะคะ ตาแผ่นดิน สถาปนาพระบรมรับซื้อเหรียญละสี่บาท